สวัสดีครับผม วันนี้ครับผมได้คุยกับเฮียตี๋ ถ้าคนที่ดูคลิปนี้อยู่ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นโค้งสุดท้าย ใครจำซ้อ พี่สะใภ้ของเฮียตี๋ได้บ้างครับ แกเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยชอบเสี่ยง โชค ซื้อเลขเท่าไหร่ครับแต่ว่างวดที่ว่าแกซื้อลอตเตอรี่ หลายใบ59แกก็ได้เลขท้ายครับ แกก็ซื้อเลขอายุของแกครับ พี่สะใภ้ของเฮียตี๋ วันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นโค้งท้ายสำหรับเฮียตี๋ และก็อีกไม่กี่ชั่วโมงครับเลขน่าจะออก วันนี้ผมขออนุญาตมาบอกเลขของเฮียตี๋ครับ หลายคนอาจจะคิดว่าน่าจะเป็นเลขลับวงใน ผมตอบก่อนครับว่านี่เป็นเลขโชคลาภมากกว่า เฮียตี๋แกไป ถามว่าแกไปไหม แกไปน่ะแกไปหาเลขแต่แกไม่ได้ไปเลขลับวงในครับวันนี้แต่แกไปหาพี่สะใภ้ของแกมากกว่า พี่สะใภ้ครับ แกบอกเลขเฮียตี๋2ครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกก็คืออายุของแกเนาะ59ครับก็ออกเลขท้าย59แล้วแกก็ฝันเกี่ยวกับลูกชายขายของ ซึ่งลูกชายของซ้อครับมีอยู่คนหนึ่งครับอายุ26ปี ซึ่งมันออก62งวดนี้ครับ ถ้าออกอีกน่าจะเป็นงวดที่3เฮียตี๋ครับแกก็เลยอยากตามเลขของซ้อมากกว่าเลขลับวงในอีก เพราะว่าเลขลับวงในครับแกได้มาแล้วมันชอบออกย้อนสอนและก็ชอบออกย้อนหลัง คำพูดของเฮียตี๋ครับงวดนี้เฮียแกบอกว่า เลขลับวงในอ่ะฝากไว้ก่อน ให้ทุกคนไปตามเลขตัวเดิมนะของที่ว่าผมเคยให้ นั่นแหละครับเลขลับวงในจากเฮียตี๋ครับแกบอกว่าให้ไปตามตัวเดิม ส่วนงวดวันที่1พฤศจิกายน67ผมจะขอตามเลขซ้อ ซึ่งซ้อแกฝันครับ เฮียตี๋แกก็เลยจะเอาเลขของซ้อมากกว่าเลขลับวงใน ซ้อแกให้เลขมา59มันออก59ล่างแกให้เลข26มามันออก62ที่ว่าออกเลข962ครับ งวดนี้ซ้อฝันเห็น เฮียหรือเห็นพี่ชายของเฮียตี๋ พี่ชายกับพี่ชายเฮียตี๋กับเฮียตี๋ครับอายุห่างกันประมาณหนึ่งครับ แล้วซ้อครับแกฝันว่าผัวตัวเองครับ ขับรถ ไปส่งข้าว เหมือนกับว่าขับรถจะไปวัดหรือว่าไปสุสานไปอะไรสักอย่างครับขับรถไป ซึ่งมันเป็นรถคันเก่า คันเก่ามากๆประมาณ20กว่าปีด้วยซ้ำ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ หลังบ้านแต่ว่าไม่ได้ขับแล้วถ้าถามว่าขับได้ไหมก็ขับได้อยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ขับเพราะว่ามันเก่ามากๆตั้งแต่ลูกชายของตัวเอง คนที่ว่าอายุ26ปีตั้งแต่เกิด นั่นแหละครับ ฝันว่าผัวตัวเองเนี่ยคือได้ขับรถคันนั้นแหละครับ ขับรถเอาข้าวเอาของเนี่ยคือจะไปเหมือนกับ ไปเซ่นไหว้อะไรสักอย่างในความฝันแกฝันแค่นี้ แกฝันแค่นี้ครับ ฝันว่าผัวเนี่ย ขับรถ เอาข้าวเอาของไปไหว้ไปเซ่นใครสักอย่าง จำได้แค่นี้ แกเป็นคนที่ฝันแม่นนะ แกฝันว่าแกเนี่ยเห็นพระ ฝันว่าแกได้ใส่บาตรออกอายุแกจริงครับคือ59แล้วฝันเห็นลูกชายครับขายของดีมากจนเหนื่อย อายุลูกชายครับ หนึ่งในนั้นก็คืออายุ26ปีเลขออก962แล้ววันนี้ครับล่าสุดซ้อแกฝันว่าเห็นผัวตัวเอง ขับรถคันเก่า อายุ พี่ชายเฮียตี๋ครับอายุ62ปี ลูกชาย ของซ้อ คนหนึ่งครับ26แต่วันนี้ครับ พี่ชายอายุ62หรือมันจะออกเลขตัวเก่าหรือเปล่า ฝันเห็นลูกชายเลขออกอายุของลูกชายวันนี้ฝันเห็นสามีฝันเห็นผัวอายุ62ปีหรือจะออกเลขตัวเก่าหรือเปล่า แล้วก็อีกเลขตัวหนึ่งครับก็คือ รถคันเก่าที่ว่า สามีครับขับ ขนของขับขนข้าวเพื่อที่จะไปเซ่นไหว้เพื่อที่จะไปวัดหรือไปศาลเจ้าสักอย่างนี่แหละในความฝัน เลขทะเบียนรถในความฝันและก็ในความจริงครับรถคันเก่า ทะเบียนรถคือ9986 9986นี่คือทะเบียนรถ ของพี่สะใภ้ของเฮียตี๋ เฮียตี๋ครับแกก็เลยบอกว่างวดนี้ครับแกจะไม่ขอตามไม่ใช่ไม่ขอตามทีแกจะขอตามเลขของซ้อแล้วก็แกก็จะบอกว่าแกจะไปตามเลขลับวงในอยู่แต่ว่าแกจะไปซื้อเลขตัวเก่าเพราะว่าเลขตัวเก่าส่วนมากมันจะออกย้อนสอน งวดนี้ครับ พี่สะใภ้น่ะแกฝัน2รอบแล้วมันออกทั้ง2รอบเลยถ้าหากเป็นงวดนี้ก็จะกลายเป็นงวดที่3แกก็เลยจะบอกว่าแกจะขอตามเลขของซ้อพี่สะใภ้ อายุของพี่ชายก็62หรือว่างวดนี้มันจะออก26หรือเปล่า แล้วก็เลขทะเบียนรถก็คือ9986นี่คือทะเบียนรถคันเก่าที่ว่าฝัน ลองดูครับลองพิจารณาดูครับแล้วแกก็บอกว่าใครที่ชอบก็ลองดูนะงวดนี้เฮียจะขอตามเลขซ้อ แล้วก็เลขเก่าที่ว่าเลขวงในนะคือเฮียก็จะไปขอตามเลขเก่าเฮียจะไม่ไปขอตามเลขใหม่เพราะว่ายิ่งไปเอาเลขใหม่มา เดี๋ยวมันจะทับถมเยอะเกินไปแกก็เลยจะขอตามเลขลับวงในตัวเก่าและก็จะตามเลขซ้อ ตัวนี้ ลองดูครับถ้าหากว่าใครชอบก็ลองดูเลขอะไรจะมาจากเลขเก่าๆเลขอะไรจะออกมา2662ตัวเดิมๆแท้นะครับ ไม่รู้ครับว่าเลขจะมาตัวไหน ซ้อแกสั่งตุ้มกับผมตุ้มมงคลกับผมไป3รอบนะครับ รอบละ1ชุด1ชุดก็คือ1โหล แกสั่งไปทั้งหมด3ชุดแล้วครับ ผมขอบอกก่อนครับว่าความเชื่อของเราก็คือผมไม่สามารถทำให้ทุกคนเชื่อได้ ก็คือผมไม่อยากให้ทุกคนงมงาย แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ความเชื่อครับ วัตถุมงคลเป็นแค่เครื่องเหนี่ยวทางจิตใจเฉยๆครับแต่ถ้าเราได้ไปเรารู้สึกดีทำให้เรา ขายดีได้โชคก็ขึ้นอยู่กับเราครับก็บางครั้งก็อยากให้เราพิจารณาดีๆนะครับเนาะไม่อยากให้ทุกคนงมงายมากเกินไป แต่สำหรับผม สำหรับตัวผมนะผมก็เชื่อ ทุกครั้งที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา5ปี แค่นั้นนะครับ เฮียตี๋ครับแกก็ไม่มีอะไรครับวันนี้แกก็พูดเรื่องความฝันแล้วก็พูดเรื่องหลายๆอย่าง แล้วแกก็สั่งตุ้มกับผมมงคลกับผมอีก1ชุด ผมก็เลยคิดว่าน่าจะ3ตุ้มเพราะว่าเฮียตี๋ครับผมแกสั่งกับผมมา3รอบเท่ากันกับ อาซอแล้วครับแต่ว่าแกสั่งมาเยอะเหมือนกับอาซอสั่งครั้งละ12ตุ้มแล้วเฮียตี๋ครับแกสั่งครั้งละ3ตุ้มรอบแรกแล้วก็รอบ2แกก็สั่ง5รอบ3สั่ง5รอบนี้ครับก็คือครั้งที่4ที่เฮียตี๋แกก็สั่งไปอีกแล้วครับ อีก5ก็แกก็สั่ง แกไม่รู้ครับแกบอกว่าแกก็ชอบเนาะ มันสวยดี แกก็บอกว่ามันก็ดูสวยมันก็ดูแปลกมันก็ดูแบบมี อะไร ทำให้เราแปลกๆแกก็พูดประมาณนี้ครับก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับเนาะลองพิจารณาดูครับ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งเฮียตี๋ทั้งซ้อด้วยครับที่ว่า เมตตาแล้วก็อุดหนุนตุ้มมหามงคลของผมไปนะครับเสริมบารมีแล้วก็แกบอกว่าแกจะเอาไปแจก ปีใหม่ งวดที่ผ่านมาครับแกเอาไปครับยังไม่ได้แจกนะครับหมดแล้วครับแล้วก็งวดนี้เหตุผลที่ว่าแกสั่งเพิ่มนี่แหละครับคือ อาซ้อเมียของพี่ชายของเฮียตี๋ เอาเป็นว่าครับ1พฤศจิกายน67ขอให้ทุกท่านโชคดีมัน ซื้อเลขตัวไหนไว้ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนไว้ก็ขอให้ได้โชคครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขไหนก็ช่างนะครับเนาะขอให้ได้มีเงินเข้ามาให้มีความสุขให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ทุกคนมีความหวัง ให้สมดังใจปรารถนาครับเดี๋ยวเจอกันหลังจากที่ได้ออกนะครับเนาะโชคดีถูกเลขหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านทุกท่านครับผม